แม่นอาสาสมัครต้องสมัครได้ทุกอย่าง
จับไปนะ
เอาเลยเฮา
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
จ้าแม่น้องไอ้จ้า
แม่มัน
เบ้อมันคือความกันดีแท้เนาะ
น้องวันศิลป์จ้ะ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายอาน้องนุ่งสุขุสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยครับจูผากอย่างเดียวครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องครับ
สารบ้านดงน้อย
แม่นทำกันนั่นแหละก็ท่านได้เลี้ยวเฮ้อเว้าก่อน
บ่ให้มาน้ำเรียกกันว่าอีสาน
บูเห็นว่าคันเอาคันอีสานกับอีสาน
แต่ว่าก็อย่าลืมช่องอันสำรองของอีสานบ้านดงน้อยด้วยจ้าช่องบ้าวปุ้ยจูพักจ้า
เอามื้อนี้ครับ
มื้อนี้สิมาเจิมกับตาใหม่
กินบักตะเล่นน้ำกันเด้อพี่น้อง
เอาแล้วบ่ได้เว้าจักเที่ยพี่น้องเอ้ย
คุณพนารัตน์
บักตะเล่น
ขอบคุณหลายๆจ้ะกตาหน่อย
แต่ว่าเอามาตาเดียว
เอามาตาเดียว
ตาเดียวกัน
มื้อนี้ครับพี่น้องพาทีมงานสาวสาวสาวครับสามสาวครับอีกสาวหนึ่งบ่ได้มานำหมู่ครับพี่น้อง
สาวใหญ่บ่ได้มาจ้า
ขึ้นโคกขึ้นเล่าครับพี่น้อง
โอ้บักตะเล่น
ตอนเที่ยงๆครับพี่น้อง
เนี่ยข่อย
ลุ้นกันเบิ่งกันเรื่อยๆครับพี่น้องลุ้นกันนาทียาวๆจักหน่อยครับจักสิได้บ่ได้จักสิหมานบ่หมานครับพี่น้องไก่แม่ไข่เอาไปต้มกินแล้วหรือว่าเอาไปนึ่งกินแล้วพี่น้อง ทีมงานสาวสาวครับขึ้นมาโคกครับเลาะหาเบิ่ง
ถ้าไก่ตีแม่นบ่ว่าปุ๋ย
เหลือแต่ไก่ตีไปรุ่นละ
ไก่ตีเสร็จแล้วไป
ไปแล้วเด้สองแล้วเด้
ไปแล้วเตี้ย อ่ะ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยติดตามติดชมไปเรื่อยๆครับทีมงานสาวสาวสิหมานหรือบ่หมานครับมื้อนี้
เฮ็ดหยังอ่ะ
ใส่
เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวสิว่าเฮ็ดไตเบียเด้อ
ไปเบิ่งไปนะเอ้า มันเป็นจังไดมันสิห้องไว้ห้องว่าแต่
เดี๋ยว
ใส่แม่น้องไผว่าพ่อเฮ็ดปะนะ
นั่นน่ะโอ้ยก็สิดอกเดียวบานประเบือแต่ว่าปุ๊
เอาลองเบิ่งเฮ็ดอ่ะเฮ็ดดินเฮ็
เฮ็ดอีหยังล่ะ
ดินเฮ็ดดินเฮ็ดดิน
ดดิน เฮ็ดดิน
ปุ้ยเขาก็ได้อีกละหลายปุ้ย
ดอกเดียวพี่น้อง
ปุ้ย
โอ
แม่ว่ากินได้แล้ว
้
อาหารป่า
แม่น้องไผ่ก็ได้คือกัน
จังสี่แล้วขึ้นมาบ่ได้ขึ้นมาบ่ได้แม่มันสินก็ได้เมียไปถ่ายปลาประหยัด
มาเอาไปหาเบิ่งเห็ดอีกจังหน่อยกัน
ไปเข้าไปทางเพียงหน่อย
แคลเซียมหลาย
ครับพ่อ
เอาเสียม
เจ้าเสียมเจ้าเสียมเราบ่หาบซอยได้เจ้าเสียม ไปปลาข่อยเบิ่งให้พี่อีกครับพ่อตื้มกัน
เอาเสียงไว้ก่อนเอาเสียงคนหลัก
โอ้ย หลักอื่นใครหลัก
ผู้ใดสิเอาน้อ
หลักเฮ็ดปวกเว้ยเอิ้นหัวปวกวะนี่ไหมเฮ็ดปวกไข่แน่เว้ย
โอ้ยคนไว้ถ่าคนบ่แห้งหรอกคนบ่เอาไปสิไล่หลายละเว้ย
อ่ะ โอ้ยโจรกระจอกโพดหลักหัวปวกวะนี่ไหม อ่ะลองเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องเขาไป ทางในลองเบิ่งกันถ้าพอเฮ็ดปวกจักหมู่สองหมู่ ผู้ละคนก็สิไข่ดอกหัวกระตาสูบไปในนักแต่บักเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย
ของแซ่บเด้ว่าปุ๋ยยิ่ง
อ่ะ
เอาบักเหลี่ยมไหลหนีได้สิ
กิน ยิ่งกินยิ่งมันเลย
โอ้ย
ยิ่งคันยิ่งเกาพี่น้อง
ต้องใช้อหย่างยาท่าสิทาถูทาถูสิ
อันยิ่ง กินยิ่งมัน ยิ่งคันยิ่งเกา
ไม่ยัง บู๊ยปะเนี่ยมีห้องคือร่างไงเลยปะนะ
โอ้อัน ตอนห้องมาหันขอบตอนนั้นมันน้องเขามาจับ
เดี๋ยว
เอาเลยบ่
มันสิมีน้ำหวานไปแล้วแม่น้องไผ
ง่ายเอาเบิ่งบ้านนี่ล่ะเด้นั่น
เอามีแล้ว
โอ้ มีแล้วติ
นี่แล้วนี่แล้ว
แต่ว่าไผล่ะสิเป็นผู้เอาเฉากล้วยติ
เอามันคือบินออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้
เอาคือวางซั่นล่ะพี่น้องเอา
เอ้า
มันแม่นแนวบ่ล่ะ
มันมีแนวเอาบ่ไหลพุ่น
มันมีด่างไป
มันก็มีเด้ดังนั่น
เฮาสิต้องเบิ่งกัน
เออ
เฮาบ่ได้
เอา
เอาเฉาก๊วยอย่าไปตองเด้อ
เอาอย่าเพิ่มต้องเลยอย่าเพิ่ม
ไปกับหมิ่มบ่ถือกันปานใดซั่นเด้
เอาไปเอาอัน
อุปกรณ์ปะ
หาแนวว่าอันอุปกรณ์หาเฟียง
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ลองเบิ่งหามันมีน้ำหวานพอได้ไปบ่ายเขา เห็นมีบ่พี่น้อง เข้าไปไกลบ่ได้
หาแนวเอาคนมาปุ๋ยหาใหม่มา
ไปซั่น ถอยทับ
หาใหม่มาต่อยเอา
บุ้ย เว้าคือ มีนบักขามคือแท้
หาใหม่
หาหอยมาต่อยเอา
หาใหม่ต้นหาใหม่ต้นพี่น้อง
ฮะ
จับขึ้นฟองเก่ากันพี่น้อง
ไปเรื่อยๆพี่น้อง
ป้าไปสิ่งที่หลังนั่น
สิหามินนี่ละเฮาอันเฮ็ดบ่ได้
เอามาพี่น้องเดี๋ยวเพียงกับเคียบรวม
เดี๋ยวแม่
ใครเนาะเพิ่นไปมาฟันไม้ไว้ฐานเนาะ
อัน หาแนวฮีหนาก่อนมาปุ๋ย
บาโต้ ของแท้ด้วยนี่
เตรียมพร้อมก่อน
เอาคือว่ามีแนวเฮนำหมู่ล่ะ
ข้าแม่มื้อนี้ใส่
คือบ่มีแนวเฮียน้ำหมู่ล่ะพะนะ
ฮี
เดี๋ยวหยังไว้
ว่าอยากรอถอดกางเกงมัดหัวไว้
<laughs>
จังได๋
กางเกงก็ใส่มาตัวเดียวนึง
ถุงมือก็ได้ใส่ด้วยเด้
นี่ล่ะพี่น้อง
พญรุ่นก็บ่มาเนาะ
ไปแม่น้องไอไปเข้าไปหับกัน
เฮ็ดจังไดกันเฮา
ทีมงานสาวสาว
ไป
แม่น้องไอเขาไปหับพะนะ แต่มันสินสิถือกล้อง
โอ้ยดาก เอ้ยไป
เอานี่เด้เมียดพะนะ
เอามีดมาฟันใหม่เอา
ติเอามาคักๆนี่ติ
เอา
เอามาคักๆเอาคนโคกขึ้นป้าก็เอามาพร้อมตัวเนาะ
โอ้เสียงไว้ใส่คือบ่เห็น ของท่านติยา
เออ
ไปขันเฮา
ไอ้โคกขึ้นป้ามันก็ถือมีดถือ
หม่องเก่าปองเก่าเฮานี่ล่ะพี่น้องไป
เอาเห็ดเฮาคือบ่กิน
เอาเฮ็ด
เอา
อ้า
อ้าว
ว
เอาไป
ได้ดอกเดียว
โอ้
ใบตองก็
เอาทิ่ม
ย
คืออยู่นี่
เอ้ย
ตัวมักเหลี่ยมอ้าว
โอ้ยเอาไป
พี่น้องเบิ่งแน่ล่ะเฮ็ดดอกเดียวได้เป็นสองดอกเลย
เดียวไป
ได้สองดอก
เริ่มอัน บ่ทันเอามีมก็อัน
จังซั่นแล้วจังซั่นแล้วคันฮอดมือแม่น้องไอ้อะ
มีบ่ทันได้เอาก็เหียซ่าเหียซ่าแล้ว
ไปเฮา
เอาลองดูพี่น้อง
อันนั้นแม่นเคียมันบ่เนาะ
มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวได้พอ
สิเอาได้บ่ ไปลุ้นกันพี่น้อง
ลุ้นใหญ่นะมาเปลี่ยนนะ
อ่ะ
เนี่ย โค้งมา
พี่น้องแม่มันสินเขาไปไกลบ่ได้แล้วจ้า
แม่บ่ปุ๋ย
ฟ้องเขา ฟ้องเขาฟ้องอะไรเนาะพี่น้องเอ้ย
ห่วยอย่าเพิ่มบูว่าจะบ่ปุ๋ย
มาฟังพี่
ฟังพี่ก็บ่เข้า
แม่มันสิน
ก็ไปอยู่ฟัง
มันสินหลีกกัน
ทั้งสี่มันหก
เออเอาเสียเอามือแตกหรอบ่ปุ๋ย
ฮะป้องเขาว่าท่านใดอยู่
เพิ่มเขา
พี่น้องว่ามันยังดอกแลนถอยตั้งหลักซื่อๆว่าหั่น
เขามาไหมเขามาไหม
ตำหา
เขาไปไหม
โอ้ย ปูดไป
บ่หาป้องเขากันได้อยู่
โอ้ยบอกว่ามาทำทียังกับไป จะเป็นต้นนั่นมาหลาย
อย่าไปส่วนอย่าไปส่วน เอาไปไกลพี่ละวะ
เอาเด้อ
เออ
มันต้องไปยุบนั่นคุณเห็นแอน
เอาควันเอาควันอดเอาควันอด
โอ๊ตโอ๊ต มันไม่ดังอยู่ตัวบ่ปุ้ย
มีอยู่มีอยู่
มันไม่อยู่ได้ล่ะ
แม่มันสินบ่เข้าไปใกล้ดอกพี่น้อง มันถือควนมันยังไงน้อ ไหลมันซื่อๆดอกเฮาบ่ได้ทำลายมัน ขอไปอยู่ไปกินแหน่
ด่างมันเดี๋ยวเห็นไปอยู่หม่องไม้ ไปอยู่หม่องไม้ก็ไปเฮ็ด
แม่น ธรรมชาติสร้างมา
กินหม่องไม้
ไปสร้างหม้องใหม่หม้องนี้ก็
โอ้ยมันเป็นด่างหรอบ่ปุ้ย
ไปสั่งไม่ตัว ติญา
ไปสร้างหม้องใหม่ต่อมื้อหม้อง
ไปเฮ็ดทางหม่องไม้
อ๋อ
นี้ก็
เอาให้คนกินซะ
ให้คนจริง
ปั่นกันไป เดี๋ยวมันกินยำมาไก่ก็เก่าแล้วพี่น้อง
โอ้ไก่อะนั่นแหละ ปูดอีก
ลุ้นกันนะพี่น้อง
ใช่ครับพ่อมา
คือปึ่งมาพี่ มันปื้อมาพี่ไปก็เอาสู่ดิ
ไปเอาอันแม่ตำ มึงไปจับไม้นำ
เอาซะ ให้น้องไป
ไปจับไม้
อยู่ไกลๆ
ให้แม่น้องไอไปจับไม้
ผู้หนึงไปอันนั้นสิ
ไอ้บ่าวปุ้ยเป็นผู้ตัด
ออกมาไปจับเลยโอ้ยมันได้หีต้น
บอกว่าไอ้ปุ๋ยมาทางพี่แม่ปุ๋ย มันสิคือเนี่ยเหลี่ยอยู่ในพุ่นแหม่ อ๋อ บ่เป็นหยัง ขอแน่ เออนั่นละ พี่น้อง แม่อสมเฮา <laughs> หน่วยอาสาเด้อพี่น้อง
มีอยู่แล้ว
โอ้ย มีการนั่นหันกลับขึ้นมาโบกมือบายบายบอก ทักทายพี่น้อง
เอาถือไว้ครับ ถือไว้เด้อ เอาเข้าไปอีก
ว้าย
<laughs> อสเนาะไปไปไป
ฟันถึงแล้วเนาะ
อาสาสมัครเนาะ
เนี่ยอาสาสมัครต้องสมัครได้ทุกอย่าง
จับไว้จ้ะ
เอาเลยเฮา
เฮ้ย
แม่มันขึ้นลงโอ้ย เจ้ากล้วยกันแล้วเนาะเจ้ากล้วย โอ้ยโอ้ย ตากล้องเลียนก่อนหนูนะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยสมัคร เป็นไง
โอ้ยโอ้ย
เอาขึ้นให้พี่น้องมึงเนี่ย
โอ้
น้อง
เจ้า
โอ้ยหัวน้ำหวานไหมเนี่ย
พูดน้ำหวานบักหลายเลยแม่น้องไฟ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันก็ออกมาป้าปุ้ย
โอ้ย หัวน้ำหวานหัวน้ำหวาน
เอาอันว่างไว้แล้วนั่น
ให้ไพ่เรายาบ้างเลย
โอ้ยโอ้ยอูดกันทีบ่
เอาว่างไว้เลยป่ะ
ว่าไงพี่น้องมึงเนี่ยฮะนะ
ส่วนหัวน้ำหวานบักหลายนี่
โอ้ยละละ
โอ้
นี่
งามๆเลย นี่อยู่ใหม่เอาออกเนี่ย
ไม่ตองมาเด้ เอามาแม่
เคี่ยว ใบตองมาใส่ลงไปโอ้แผนกใบตองก็มี
ไอ้ปุ้ยอันมันหมุนหางเฉากล้วยออกให้เฉากล้วย
ออกแล้วเช้าก็ยับออก
เอาไปยับออก
นะ
ยับออกยับออก
ยับไปหมองไว้ไปเฮายับไปอีกพุ่น
เนาะ
เนี่ย
ยับออก
ไป
เพราะว่าผมเป็นปุ๊บ
ไปไปไป
เอา
ไปไป
ยับออกยังไม่ลืมเสียงอยู่
ไปห้อง พี่
โอ้พี่น้องเอ้ยพวกลางคนไหน้ำแล้วเวียแวบแล้วพี่น้องเอ้ย
แลนบ่ทันหมู่
ออกตัวสาก็มัว
เจ้าสิไปจังได
ขนาดย้วนไกลก็มูพี่น้องออกตัวฟี่จวนเลย
ตั้งท่าไว้แล้วแหม่ตั้งท่าไว้แล้ว
ขนาดบ่ได้อยู่น้ำหมู
แม่น้องไอ้แซงปัดเลยว่าแซงเราว่าเราสิเข้าเส้นชัยว่าตีลังกาแต่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทัน ขนาดมาอยู่อั่นก้อนหมูแม่แบนออกไฟแม่หมูต่อให้
อ่ะมาพี่น้องโอ้ยหัวน้ำหวานไหม
หมูต่อให้
กวนน่ะ
มามามาพี่น้อง
โอ้ย
มากินเด้อบัดนี้
มากิน
อันนี้มันอยู่จั่งซี้ตาใดติ
อันกล้า
นิ่มน้ำกัน
เอิ่นแต่พี่น้องอันนางอันกวมตัวว่าหรอว่าคั่น
ที่ลังกาลงปู
เหมือนจวดบัดนึงพี่น้อง
เอาลองเบิ่งสมเอาอย่างๆมันเป็นจังได
ซิม
เอาแม่มันออก
อู้น้ำหวานไหม
โอ้ยชันๆพี่น้อง
กวนน่ะโอ้ยชันว่าชันจังได100 เมตรนึง
ล่ะ
เอา
ซิมเด้อเฮีย
โอ้ยซิมน้ำหวานสักก่อนเถอะ
เอาเลย คือบ่จำน้ำหวานนำเนี่ย
มันต้องเอาตัวอัน
แม่น
เอากินกับน้ำหวานเตียว เราดึดน้ำลายเด้อบ้าปุ๋ย
เอา ขนาดอัน
โอ้ยเสร็จแล้ว
เอาเสดดากรวยเลย <laughs> ว่าเป็นหยัง
เด้อแล้วพี่น้อง
เจโลกว่ามาดอกมื้อนี้
เอาแม่นแม่มันติหนี
มามานำ
พี่น้อง
บินอยู่เนี่ย
แม่น
ห่วย
ปล่อยเล่าไปเห็นห้างต่อ มัน
บ่แม่นมันบ่มาตอมเฮาไผดิ
เสียง
ป๊าดแม่
พวกน่ะโอ้ยอย่าแม่นเฮาบ่มาเอาเนาะ
ลูกมันมีแต่อ่อน
เห็นไว้สุดหนึ่งห้างน้อยๆ
เอาอันถ้าจ้องน้ำหวานไปให้ยา
ป้า
ว่า
ตู้
พุ่นล่ะพุ่นล่ะพุ่นล่ะบ้าปุ๋ย
น่ะโอ้ พวกน่ะ
น้ำหวานน้ำหวานน้ำหวานบ้าปุ๋ย
คักขนาด เอา
อืม
ว่าน่ะ เป็นไงออกตัวซ่ากูหมู่
แซ่บกว่าหมู่
วายมาฆ่าวายอยู่นี่เขาไปฮอดสิได้อยู่
เอาก็แซ่บ
เย่บ่มีปองไปพื้นเรียนนี้จากก่อน
โมแลนนะแต้วแต้วจะสิไปป้องไหนเนาะ
อย่ายุกไก่ก็โมเด้อเพิ่นว่า
อ่ำ ป้อนตากล้องพร้อมพี่น้องตากล้องบ่ได้กิน
เพิ่นย่านแล่นบ่ทันโม เพิ่นย่านแล่นบ่ทันโมเพิ่นมาอยู่ไกลๆก็โมบัดนั้นเพิ่นนำกลโม
เสียดาย
เสียดายคือกันเลย <laughs> โอ้ย ขออภัยเด้อพี่น้อง
บอกว่าสุภาพ
เว้าบ่สุภาพ
แต่ว่าก้นกับก้นเราติ นะมันเป็นหยังดอกนี่แล้วมันได้รสชาติพี่น้องเอ้ย ว่าน่ะ
เอาหัวน้ำหวานจงไว้ถ่ายยาตู้น้ำเนี่ยเรากินกับข้าวแซ่บ คิดพ่อเราบ่ตอนนั้นนะ
อยากซิมน้ำก้น
ลักจิ้มถ้วยบึบบึบ
รักด้วยน้ำกล
หัวกันกำอยู่จงไว้จักเปียงหนึ่งทางนั่นก็ได้
จะสิจงบ่จงราคาตัวอยู่ดิ
<laughs> เรากินกับข้าวแซ่บเห็นเรากินกับข้าวแซ่บซั่นดิ
โอ้นี่ตูมาทั่วมันสิคักเนาะ
เอาให้เจ้ากล้วยน้ำแม่เถอะ
กินบ่บ่เฉาก๊วยอ่ะบ่กิน
กินเป็นบ่บุ
ไม่กินหรอกค่ะไปไล่ให้จากก่อนมัว
กินบ่เป็น
คาแลนน้ำโม
แม่นหยังเนาะมื้อนี้ก็สิว่าเด้เนาะ
ตาเรียน
นี่งงเลยเขียดนี่ยังมาอยู่โคกปานนี้ว่า
<laughs>
การเรียนเป็นโม
เดี๋ยวถ้าไป
ไก่ฮอนย่ำหาเขียดแล้วล่ะเจ้ากล้วย
ไกลแล้วอดเอา
อดเอาเกี่ยวไข่เกี่ยวเขาแล้ว
ที่คุบยัน
แม่นบอกเฉาก๊วยคือบอกคนบ่
ที่คุบเจียท่านมาบัวอันเล่าอ้วนไหม
อดเอา
เล่ากล้วยไหม
อ้วนขึ้นเนาะเจ้ากล้วย
อ้วนขึ้น
อ้วนตรงกลาง
ห่วย
อ้วนตรงกลาง
ตรงกลางมันเป็นไรอ่อน
อาสวะทองเด้อเตี้ย มาทองดอกอันนั่นให้เล่าอยู่
มันเป็นไอ้อ้วนตรงกลาง
เป็นได้หยา
ครับคุ้มค่าแลนอยู่
ถามความโอ้ย ขนาดเป็นได้ไอ้ผักเฮานี่ บ้าปุยจุผักนะ
ภาคคุ้มค่า คุ้มค่าบ่
ตัวยไปตัวยมาเครื่องอันหลังนี่บ่ยั่งเด้ จั่ว
มันลำหนามาเรื่อยๆ
บ่แม่นอยากให้อัน
แม่นเปิดแต่กล่องอยากนำเลยได้แบบนี้
บ่
มาบาดโดยแหกคอ
ปานใด
สมัยก่อนเพิ่นเอาอีหยังให้ไปต้มเห็ดผึ่ง
ด่างมันไปเฮ็ดหนวดบ่
นั่นล่ะเอาไปเฮ็ดนวดเห็นหมด
แม่น อันนั้นห้างไหมยา
แม่น อัน
ห้าง
ห่างๆ
อันนี้บ่ได้
ก็งงอยู่เด้อันใดต้มไปเฮ็ดเพิงพะนะ
ต้อง
ไปเฮ็ดนวด
เพิ่นก็เอาห้างเพิงแล้วไปเฮ็ดนวดซั่นดอก
เฮ็ดเพิงเฮ็ดอัน
ไปเฮ็ดนวด
เฮ็ดนวดสีเขียวสี
ก็บอกจังซั่นได้แม่ข้อยก็งงเพิ่นเอาอันใดก็ไปต้มเฮ็ดเพิงพะนะ
ปาก มาเด้อพี่น้องมากิน
กินนิ่ม
น้ำมิ่มน้ำกันเด้อน้ำมิ่ม
พี่น้อง
เอ้ย
น้ำเพิงแต่เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งคักๆกันนะน้ำมิ่มไหม อุ้ยย่อยเบิ่บ
ไหลมาฟังพี่แล้ว
หวานจ้วยจ้วย
ๆแต่ว่าเครื่องหลังนี่ จงไว้ถ่ายา
เอาไปดองยากับเป็นยาเด้เนาะ
หญ้าใหญ่เฮา สาวใหญ่เฮาบ่ทันได้กิน
อย่าไปปีนขึ้นดูอะไรมันสิหมดได้ทาง
ควรอ่ะอัดพอรอแพแลอยู่
ปีนไปปีนมามันล้ำหน้าไปเรื่อยๆเด้อ
เอ้ ยย่อยปุก
เอาพอ
หาพะนะ <laughs> ยังเห็ดก็ หวานกักหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาไปหาเห็ดอีกจังหน่อยกัน
แหกข้อ
หาเตียพอเฮ็ด
พักกินอาหารป่าจะเข้ากันพี่น้อง
ครับพี่น้องวันนี้ พักกินอาหารป่าแล้วพากติดออกไปทางนอกไปนี่มันคือย่อยหยาดๆด้วยแม่น้องไผอิหยังย่อยเพิ่นน่ะ
ใส่
ย่อยปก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 อยู่
อันนี้ น้ำมิ่มเถอะเด้อ
น้ำเมี่ยม
มาเปิด
ไม่หยัง
หมอดไปนี่ติเฮา
มันมอดแล้ว
เสียเมียนำ
เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง
เอาเสียงไปหาเฮาพออีก
เมียนำ
เอาเมียน้ำซะกัน ไปแต่ชิงโชค เอาเศร้ามวยไปเศร้าเก็บข้อไป ไปแผนกค้อนกับค้อนบัดนี้
ไปไป
เนี่ยครับไปหาพี่น้องเอ้ย
เตรียมอยู่ทางใดล่ะบัดนี้
อัน ขึ้นมาบัดใดก็ได้เทื่อละสองหัวสองหัวก็ยังดี
นี่เด้
เอามีดเมียน้ำ
เมียนำส่วนพี่น้อง ไปเฮา
ครบหมดบ่ล่ะ
บ่ได้เฮ็ดเฮาได้กินนิ่ม
ส่วนตัว
ได้มีเมียปากกัน
ได้กินมิ่มเก่าแล้วเนาะพี่น้อง
แม่นหากินยากอยู่เด้
ไปเฮา
ไปถึงหาบถึงค้อนเสือเลยพี่น้องมื้อนี้ไป ไปเช้ากล้วยเมียเฮาบัดนี้ไปกินน้ำหมูบ่ครับไปไล่มีจากหมู
เดี๋ยวกล้วยมาเด้อมาเด้อ
ไปให้พี่น้องบ้านนี่เราออกไปทางหารถมอไซค์เฮาพุ่นละ ทีมงานเอาไว้คือคนนี้น้ำก้นโอ้
เออควนอยู่ไสอ่ะ
อยู่เฟียง <laughs> ไม่ต้องไปเพิ่นนะ
บ่แม่นยางละสิกินควนอันเหม็นควนแต่เลยว่ามันอยู่ไส
ไปพวกน้ำก้นนี่ละออกทางหน้า
ได้อาหารปลาโอ้ยดีใจหลาย
ไม่หยังอีก
นั่นแน่ว่าปุ๋ย
ประตูคือเกิด
ทั้งไม่อยากอาย
นั่นแหละ
ท่าทายคนเถอะ
บ่อยากอายเกิดจังไง
เอาลองเบิ่ง
เอาไปตืมกันเนาะ
เอามันไปตื้มมันไปหมุนตื้มกัน
หมู่บ้านมี
เอา
สองดอกปะติ
หมู่บ้านได้3 ดอก
สามเป็นห้าแล้วล่ะ
ใส่ตู้เย็นไว้บ่ล่ะ
ใช่
ไปครับพี่น้องบ้านนี่
อยู่ไว้อยู่
โอ้แหดคอเขาก็ได้กินมิมแล้ว
แซ่บอยู่เด้เนาะ
ยังดีกว่าเก่า
หวาน
อ่ะ
ยัดตู้
บ่
เฮ็ดหน้าแหลบ่ออกดอกมื้อนี้มีแต่คนละหน้าแหลมื้อนี้
คนหนาแหละ
แต่คนหน้าแหล
อ๋อกินมา
บ่ ยินบ่แม่นน้องไผว่าหน้าขาวอยู่ดอก จักขาวว่าขาวแล้ว
เอาเฮ็ดหยังนี่
ใส่เห็ดตายเบี้ย
เจือ
แม่น
บ่เฮ็ดขาตำกินได้ แม่มันกินแต่น้อยเท่าไง
บ่กินดอกเนาะ
แม่นขามันหันขาถุงจังสิกิน
ขาตำ
เอาบ่เลี้ยงหน้าแล้วพันแล้วแต่ยิ่งเขียวขึ้นยังเลี้ยงอยู่เนาะบ่มีหม่องขาวดอกพี่น้องเอ้ย
โอ
เอา
บ่เป็นห้ยังพี่น้องว่าแต่อยู่ดีมีแห้งก็เอาดอก
ย
อันนี้คือมอดไว้พี่น้องบาดนี้
ดำเหมือนตามันต่อ
สิมอดพี่น้องสิมอดบัดนี้
ห้อยจะไปมอดพี่น้องเด้อมอดไฟ
มอดไฟยันมันใหม่
แต่เก่านี่เป็นจังซั่นล่ะ
ดำ เลยสิมอด
ตำดี
ขนาดแก่เขี้ยวออกยังอันแก่เขี้ยวออกยังชันได้พี่น้อง
อืม
จะไปมือตบกันได้อล่ะ
อืม
เหยียบเลยบึบ
เออบ่สิว่าเด้ เอา
ให้มันมอดกันเนาะ
หมดแล้วล่ะอะ
อืม
เอาล่ามขากางเกงไปนำบ่ติไฟลุกบ่บาดน้ำกลนเด้อพี่น้องเอ้ย
ขากระดิ่งอย่างดีพี่น้อง
อืม
โอ้แต่พ่ออยากไล่ล่ะแม่เรียน
ไว้ ไว้
กางเกงขากระดิ่งยามเรียนออกก่อนหมู่พ่ออยากไล่ล่ะแม่มาแม่แม่น้องไฟเอิ้นมาแม่คือแม่นั่น ว่านานบ่ขาวน้ำหมู่ไปหนีจากหมู่ล่ะ
เหยียบแล้วเหยียบมาหนา
เกลียดแล้ว
ว่าหน้าดำเนาะ
แหละ
เอออ่ะ
เหยียบมาหนาแหละ
เดี๋ยวจะเข้ากันเดี๋ยวเอาน้ำให้เช้ากล้วยกินกัน
หน้าขาวอยู่กับมาหาว่าหน้าดำ
อืม
เดี๋ยวน้ำให้เช้ากล้วยกินกัน
มาที่แม่เอาใส่ใบตอง
อืม เอาน้ำเขาเลย กัน กินน้ำในเปียก
เอาไม่มีไฟหามตัวกินรถ
เอากินเลยอ๋อ
เดี๋ยวได้เอาเช้ากล้วยอะ
กินน้ำกินน้ำเจ้ากล้วย อ่ะครับบาทเนี่ยฝากพี่ฝากน้องทีมงานสาวสาวครับไม่ใช่ตู่บ่ได้มา
จังไดก็ขอบคุณหลายๆได้จ้าขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้เทิงอีสานบ้านดงน้อยเทิงบ่าวปุ๋ยจุผักได้จ้า
มันคือค้ำหัวใจเหรอแม่น้องไฟ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีสานบ้านดงน้อยกับบ่าวปุ้ยจุผักแหน่เด้อพี่น้อง
หาเรียนเดียเดียเรียนบ่ทันหมู่
เป็นกำลังใจให้แหน่จ้ะ
<laughs> ฮะ
ให้น้องไอ้ก็ขอบคุณ
ขอบคุณเที่ยวมิมบ่
ขอบคุณที่อยู่นำกันจน
ขอบคุณที่ได้กินมิม
อ๋อ
ขอบคุณที่มามีร่วมกัน
ที่มามิมนำกันจ้ะ
เอา เอาแม่นอีหลีซะพี่น้องเอ้ย โอ้
ขอบคุณหลายๆจ้ายินดีมีแห้งสุขุมสุขคนเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่จ้า
ก็ ครับสวัสดีครับโชคดีมีความสุขเด้อครับไปขอบคุณเที่ยวเมียมครับบ้านนี้ขอให้ทับครับพี่น้องบ้านนี้
สวัสดีจ้า